แล้วเพิ่นก็ฟ้อนแม่นบ่ฟ้อนบ่พอเพิ่นก็มีสาละวันเตี้ยลงเตี้ยลงสาละวันเตี้ยลงแม่นนะเตี้ยลงหน่อยสาละวันเอ้ยเห็นบ่บัดลุกขึ้นก็ ย่างหน้าแม่นบ่ นี่คอเข้าหล่นล้วนคอเข้าคอขามันก็ถอยหลังแม่นบ่ สาละวันถอยหลัง ถอยหลังถอยหลังสาละวัน แม่นบ่ แต่ พวกเฮาอยู่บ้านอุ้ยเฒ่าแล้วหกสิบปีนอนก่อนเพิ่นว่า เออข่อยเมื่อย แต่มีประเทศหนึ่งอยู่ปากีสถาน เล่า เป็นหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งชื่อว่าชนเผ่าฮันซา ฟังไว้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ท่านสิได้ฮู้ว่าโลกใบนี้มันเป็นสิ่งอีหยังที่เฮาบ่เคยฮู้มาก่อน อายุหกสิบปีเพิ่งตั้งท้อง เชื่อหรือไม่ กันว่าหกสิบปีเนี่ยเบิด เม่นแล้วร่างไข่บ่โอเคแล้ว ขนาดทำงานเขาก็ให้เกษียณหกสิบถูกไหมนี่อาจารย์วาสนาหกสิบปี หน่อยๆยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมเมื่อกี้ครบหกสิบปีเป๊ะเลยเกษียณแล้วเขาถือว่าเป็นคน สมรรถนะบ่ได้แล้วใช่ไม่ใช่ แต่เบิ่งอาจารย์วาสนาเราเป็นยังไง สารวันยืนขึ้น ยืนขึ้นยืนขึ้นสารเอาคือปรบมือนะ ปรบมือให้จังหวะก็โอ้ หกสิบปี ชาวเขาเผ่าฮันซาหกสิบปีตั้งท้องได้ก็แสดงว่าเขาแข็งแรงใช่หรือไม่ ไอ้เฮ้านี่คิดว่าหกสิบปีเฒ่าแล้วบ่แม่นบาดนี้เขาร้อยปีเขาย่างขึ้นภูเขาเสยโตเบาแวงแวงลงมากับแบกฟืนพร้อม โอ้ บาดนี้คนในหมู่บ้านแหมอายุร้อยยี่สิบเก้าปีนี่ถือเป็นเรื่องปกติ บ่แม่นร้อยยี่สิบเก้าปีแบบนี้เด้ บ่แม่นเขาเป็นร้อยยี่สิบเก้าปีที่แข็งแรง บาดนี้ฝรั่งอ่อนซ่อนหลายก็เลยไปเฮ็ดวิจัย ว่าเป็นหยังคนร้อยกว่าปีอายุไขเฉลี่ยเขาตายคือร้อยยี่สิบปีฟังให้ดีเด้อ หมายถึงคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามตายอ่ะ เขาเอามาบวกกันหารด้วยจำนวนคนที่ตายปรากฏว่าอายุไขคนน่ะเฉลี่ยร้อยยี่สิบปีเชื่อหรือไม่ เห็นเลยมีงานวิจัยประเทศโน้นประเทศนี้เข้าไปตอนนี้เขาก็สิจำกัดให้คนเข้าไปเพราะคนอ่อนซ่อน อ่าเพราะฉะนั้นปฏิโทแมนเบิดเอายกสูงสูงยกสูงสูง ปาดมือนี่เขาจะเป็นหกสิบปีที่มีลูกได้ <laughs> เอามือลงค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเฮาจะเป็นหก จากนี้ฮอดเที่ยง กลับไปถ้าผู้ใดตั้งใจนะคะ ต่อให้มีเรื่องกังวลขนาดไหนหลับโกนตรวจตรวจเลย เพราะว่าสิ่งที่จะเอามาเว้ามือนี้นะคะเป็นสิ่งที่อาจารย์วาสนาปฏิบัติธรรมและเอาคำสอนของพระพุทธองค์ตั้งใจฟังจะเฝ้าคุยกันนักเรียนคนที่หนึ่งคุณครูจะตีเอามือมาสิยื่นมือขวามาสิคะคุณครูจะตีอ่าเอาอันมือซ้ายก็สิตีได้เนาะยื่นมือขวาอันนั้นก็หกสิบอีหลีตัวนี้ <laughs> บ่กล้าตีดอกเออ มันไก่กันโพดมันไก่แล้วมันหันใจส้นกันแม่นบ่อันนี้ เห็นบ่บาดนี่บ่มีผู้ใดบ่กล้าบ่ฟังอาจารย์เลยมานี่เด้อความเก่งเอาจังซี่มายืนโควิยากรเลย อาจารย์หนึ่งค่ะ เอาเพลงอันนั้นมา เคยได้ยินเพลงบ่อันนี้เป็นคนอุบล แต่เขาแยกมาเป็นจังหวัดยโสนี่เกิดอยู่อุบลเนี่ยคนอุบลเนี่ยเนี่ย โอ้โอ้ยคนอุบลผู้งามเนาะ งามคือดอกบัว ซ้ายแอล อ่ะย่อเข่าลงจักหน่อยหมุนทั้งตัวเลยบาทนี่ เพลงมาบาทนี่เพลงมา โอ้ ย โอ้ ครั้งแรกของการโอล่ำ โอ้ย ละน้อง คำมา ตกคำคอย น้องลอยเล่น แมนวังเวินเอายกน้ำอ่ะลีลาของไผ่กับของไผ่บัดนี้ อ้าวของไผ่กับของไผ่งั้น เอาเลยค่ะอาจารย์กุ้งอาจารย์กุ้งมาโค้งเมื่อยามค่ำแลงฟ้าเปลี่ยนสีแดงค่ำลงลงเสียงเพลงผู้ใดเว้าวอนอ่อนคำฮักเหมือนอายเรียกเอิน ตีตรงน้ำเพลิดเพลินตุ้มเติดเตินระวังเบินเติดเตินขอฝากสำเนียงลอยลองเติดเตินตีบาเงาเงาตีข้าวเยินเยินตีเอินใส่อ้าวหัวเข่า คิวแต่งแค้นขันบ่แม่นแฟนไผ มาหาอวยตามาทางพี่ทางพี่มาทางพี่ทางพี่มาทางพี่โอ้ ครูสอนลงเคียงแล้วไปมาลง ลงฟอนมาลงฟอนลงฟอนมาลงฟอน วู้ ลำก่อนงามงอนมาฟอนกันนะ ลำลำก่อนอ่ะสายไหล อรชรอ่อนแดนอีสานลำเพลินอรชรอ่อนแดน อาจารย์กุ้งแล้วก็ฟอนงามแต่ เชิญนั่ง บุดีมันหูไปที่ล่ะวันพระเอาวันพระใหญ่แปดคำกับสิบห้าคำ ใครอยากเต้นก็เต้นล่ำตังหวาย อ่า อาจารย์วาสนามักล่ำตังหวายเด้ อ่าล่ำเอ้ยอย่า เอาปรบมือเจ้าของแน่ ปั๊บนักเรียนห้องนี้สมมาเป็นตาหักแท้ สุขภาพจิตยิ้มได้ไปบาทนี่
ลองถามนักเรียนผู้นั้นอยู่อยากกลับบ้านคือเก่าบ่
อืม ล่ำยังก็ได้ล่ำยังสิก็ได้ <laughs> เอาละบัดนี้ทุกท่าน จิตเป็นนายกายเป็นบ่าวพูดตามเลยค่ะ
จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว
ชาวเขาเผ่าหันซาหันซาเขาไม่เห็นเฮาเขาเขาก็สิว่าอีหยังหกสิบปีคือหลังค่อมแท้ เขาละบ่ได้น้ำเฮาได้ตลอดชีวิตเลยนะคะ ไปเบิ่งเด้อแข็งแรงที่สุดแต่เฮาไปใส่มันผิดวิธีไปเปิดขวด เปิดขวดเหล้าเป็นยังไง เออเขามีให้เฮ็ดกับว่าเฮ็ดไปใส่ฟันผิดวิธีฟันเขาเอาไว้เคี่ยวหยัง เคี่ยวเขามันเลยบ่ทนมือนี่เฮาเลยต้องมาคุยกัน เพราะนั่นกายกับใจมันต้องคู่กันบัดนี้ผู้เฒ่า ส่วนมากเขาสิบ่ค่อยเคลื่อนไหว เพราะบ่ค่อยเคลื่อนไหวอันใดรีบก่อนกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อรีบเพราะนั่นการที่เฮา ร้องรำทำเพลงย่างนี่ เฮ็ดให้ เส้นเอ็นกล้ามเนื้อเฮายืดหยุ่นได้ อ่า บาดนี้ต้องออกกำลังกายฮู้บ่ว่าคนที่ย่างบ่ได้ก็คือกล้ามเนื้อแถวบริเวณหนาเอ้ามามาฝึกสุขภาพกายเฮาอยากได้บ่คะศาสนาบอกแล้วว่า กายกับใจอาจารย์จะไปพร้อมกันเลย ถ้าท่านตั้งใจนะท่านจะได้เลยแล้วไปทำให้เกิดประโยชน์จริงๆอ่ะ เห็น พี่พี่พี่ก็จะทำให้ขาขวาก่อนขวาเก่งไว้เดี๋ยวอาจารย์จะนับนี่นี่นี่ตั้งอย่างนี้ตั้งอย่างนี้ขึ้นหลายคนเอาลงไม่ถูกตั้งขึ้นจ้ะตั้งขึ้น พี่ทำได้ไหมตั้งขึ้นเอาเกร็งไว้นะ เกร็งเบาๆหนึ่งสองสามสี่ห้าค่อยๆวางลงค่ะ อ่ะ ขาซ้ายค่อยๆเอาขึ้น ตั้งไว้ หนึ่งสองสามสี่ห้านับเป็นหนึ่งค่อยๆเอาลงค่ะ เอาลงค่ะเอาขาขวายกขึ้นอ่ะตั้งใจค่ะตั้งใจหนึ่งสองสามสี่ห้า เอาลงค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าค่อยๆเอาลงนะคะเดี๋ยวบาดเจ็บ ค่อยๆขึ้นหนึ่งสองสามสี่ห้านับสาม สามสี่ห้า ยกซ้ายหนึ่งสองสามสี่ห้านับสี่ เอาค่ะขวาขึ้นหนึ่งสองสามสี่ห้า เอาลงค่ะ ซ้ายหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาลงค่ะ ท่านทำแบบนี้เช้าให้ได้สักสิบครั้งสองสามสี่ห้าวางลงนับหนึ่ง ทีนี้ จะแนะนำทุกท่าน หลายคนออกกำลังกายเฉยๆแต่ไม่ได้ดูจิตตัวเอง พระพุทธองค์สอนว่าการทำสติสมาธิที่แท้จริงอยู่ที่การกระทำ ทุกขณะจิตของเราตอนนี้เรากำลังยกขาถูกไหมมือระวังตรงนี้รู้สึกตัวไหมคะ จะสอนไปไหนเลยนะ ตัวไม่เอียงจ้ะแม่ตัวไม่เอียงตัวตรงดูอาจารย์วาสนาตัวตรงไม่เอียง อ่าแต่บางคนอาจจะเอวคดที่ซ้ายไม่คุยกันคุยเมื่อไหร่คือจิตไม่นิ่งสติไม่จับอ่ะเอาลงค่ะ อ่ะสองเลยนะอ่ะสามขวาขึ้นค่ะ จิตตามที่เท้าตอนนี้ อ่ะซ้ายค่ะ จิตอยู่ที่เท้า มันกำลังชี้อยู่ถ้าจิตไปอยู่อย่างอื่นบางคนจะล้มอ่ะเอานับสามเดี๋ยวจะให้ทำห้าเซตอ่ะสี่ยกขาสี่ค่ะอ่ะเอาลง ยกซ้าย หนึ่งสองสามสี่ห้าใจอยู่ที่ตรงนี้นะคะอ่ะเอาอ่ะหายใจเข้า ทีนี้การหายใจที่ถูกวิธีทีนี้พระพุทธองค์ก็สอนอีกเนี่ย อ่ะปล่อยมือวางข้างลำตัว แยกขาออกสักหน่อยหนึ่ง นี่กายกับจิตต้องคู่กันเมื่อกี้เหงื่อเราออกแล้วใช่ไหมคะ ไม่ออกเลยอาจารย์เต็มเลยตอนนี้ ทีนี้เราต้องไปทำจนเหงื่อออกมันถึงจะใช่เพราะเหงื่อออกปุ๊บรูขุมขนในร่างกายมันจะเปิดตั้งแต่หัวจนเท้า ฝ่าเท้าฝ่ามือมันจะออกหมดเลยเนี่ย เราต้องทำแบบนั้นเพราะว่าเราฝึกไง นี่ อ่ะเอามือลงค่ะเยี่ยมมาก แล้วอะไรก็ตามที่แนะนำวันนี้ให้ไปทำเป็นกิจวัตรนะเราจะต้องเป็นผู้สูงวัยนะที่ไร้โรคใครเป็นเบาหวานก็ไม่ต้องไปตาบอดไม่ต้องตัดแขนตัดขา อาหารสำคัญเบาหวานเนี่ยลืมถาม อ่าได้กินข้าวมาบ่ อ๋อถ้าบ่ได้กินอ๋อปกติน้ำตาลลงประมาณจักโมง ก่อนเที่ยงเดี๋ยวเบิ่งเจ้าของบ่ อันนั้น
เคยน้ำตาลต่ำบ่
เช้าไปตรวจมาจะพุ่งได้ร้อยเก้า
อันนี้ บ่เคยมีน้ำตาลต่ำบ่อาจารย์บัวให้ถาม จักโมงละอาจารย์
สิบโมงสิบห้า
โอถ้าสิบโมงสิบห้าต้องให้เบรกก่อนถ้าคนไข้เบาหวานพ่อ อ่ามีคนไข้เบาหวานจักคนอยู่ในนี่ สองสามสามคนเนาะภายในตาเนี่ยเป็นภายใน ตาหูจมูกลิ้นกายใจอยู่ทางในอ่ะ มันเป็นอายตนะภายใน แต่ภายนอกคือหยัง ตาเห็นอีหยัง รูป วิญญาณที่ประจำอยู่ตามันก็สิบอกว่าผู้ยิ่งผู้ชายผู้นั่นผู้นี่อายุเอาไว้ดมกินกินเข้ามาปุ๊บหูเลยว่าหอมว่าเหม็นตดเจ้าของปูด บ่ปากเอ้ยเฉยบัดทับปูดหมูเป็นจังได ตดผู้ใดนี่คือเหม็นแท้ ตดเหม็นปานนี้คือบ่บอกหมู่บัดท่าเจ้าของสูตรจักเท่าใดเทื่อแล้ว ปูดจักเท่าใดเทื่อแล้ว อันนี้เห็นบ่ สุขภาพจิตเฮาสิดีได้จังใด แม่นบ่เฮามีแต่ชี้นิ้วไปว่าผู้อื่นบัดหาเจ้าของ อืมเฉยเฉยแต่เว้ยว่ามันหมาตด <laughs> ปากกินแม่นบ่มีลิ้นไว้รับรสกายนี่ก็ให้ไปสัมผัส ร้อนอ่อนแข็งเอาตั้งใจฟังเด้อผู้ใดอยากเป็น คนที่สุขภาพจิตดีดนๆก็สิบ่ได้มาพ้ออาจารย์วาสนาดอก มื้อนี้นะคะเฮาเกิดมาแบบนี้โอ้ยพระพุทธองค์บอกว่าสุดยอด มีครั้งหนึ่งสมัยพุทธกาลเด้ มีคนถามพระพุทธองค์ว่า พระพุทธเจ้าข้า โอกาสที่จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี่มีมากน้อยขนาดไหน พระพุทธองค์เฮาเพิ่นก้มลงยิบดินขึ้นมาติดศอกเล็บล่อยิบมันสิขึ้นมา พระพุทธองค์ตอบตั้งใจฟังเด้อ พระพุทธองค์ตอบว่าจังได คนที่มีโอกาสตายไปแล้วมีโอกาสได้เกิดเป็นมนุษย์เท่ากับดินที่ติดซอกเล็บของพระพุทธองค์เมื่อเทียบกับดินทั้งปฐพีทั้งโลก หน่อยบ่ โอ้ยเขาเหลียวไปคือยุบยับยุบยับคนคือหลายแท้แม่นบ่ กลับไปเบิ่งติละยุ่งหลายบ่ยุ่งกับหนึ่งชาแมงวันหลายบ่หนอนหลายบ่ เกิดเป็นคนซ้ำนี่วันนี้เกิดเป็น แสดงว่าเฮาโชคดีบ่คะ เฮาเป็นแค่ดินติดซอกเล็บของพระพุทธองค์ โชคดีแหละเป็นมนุษย์ แถมเป็นมนุษย์ที่ครบสามสิบสองประการโชคดีแห้งบ่ค่ะบัดนี้ โชคดีแห้งแต่ว่าแต่ละมือถามเจ้าของได้บัด เฮาเอาบุญหรือบาปเข้าหาเจ้าของ เอาบุญหรือบาป ทั้งบุญทั้งบาปเอ้าฟังอาจารย์ดีๆหันหน้ามาฟังดีๆตั้งใจฟัง ฝึกสติ อ่าอาจารย์วาสนาเวลาจับไม่นี่อีหยังก็บ่ได้ยิน ได้ยินแต่เสียงเจ้าของก็สิเว้าหยังบางที่บ่ต้องคิดมันออกมาเป็นภาพเลย ออกมาเป็นภาพเลย ถ้าสติเฮานิ่งสมาธิเกิด จิตดวงนี่มันยิ่งใหญ่มันขึ้นมาเองเลย บ่ต้องคิดให้ยากเลยเพราะนั่นอาจารย์ได้บอกตลอดว่าเวลาอาจารย์วาสนาเป็นเขาแสบนอนหลับแข็งแรงทั้งกายทั้งใจเฮาต้องฮู้เคล็ดลับของพระพุทธองค์ เคล็ดลับของพระพุทธองค์เพิ่นบอกจังซี่ หายใจถูกวิธีแนะนำไปแล้วเนาะ ออกกำลังกายให้ แข็งแรงแนะนำไปแล้วขอให้ท่านเอาไปใส่แค่สามชั่วโมงแป๊บเดียว ที่นี่เก็บจิตเท่านี้สำคัญ อันใดมากระทบ ปากมีหน่อยๆมีปากเดียวอย่าเฝ้าโต้ตอบเอาทุกท่านยกสองมือขึ้นมา อ่าหันหน้ามาทางอาจารย์ ตบลงไปที่มองนี่หนึ่งสองอ่ามาคนละวัดเอาไหม คนละวัดยังบ่ทั้งวัดเดียวกันยังบ่แม่นรพสต หนองสังอ่ารพสตหนองสังพร้อม ตบลงไปเพราะอาจารย์วาดว่าหนึ่งสองก็ตบเลยหนึ่ง สอง บ่สอง สามจับหัวเจ้าของอืมถ้าเป็นคนดื้อรั้นก็ตบโลด ตึกตึกจับไว้บัดนี้สามสามสี่อีกมือหนึ่งตบพอสามสี่อ่ะบัดนี้หูบัดนี้มาหูห้าเอาแห้งๆโลดอันนี้มักฟังคนนินทากันดีเลยห้า หก จมูก อ่าบ่ให้ตบหรอกมันแห้งแหมบอยู่ อ่ะเจ็ด เอามือซ้ายมาจับข้างบนดึงขึ้นแปด เอาบัดนี้มือขวาตบไปที่ปากอืมมักเว้าพื้นมักไห้มักตาตบไปแห้งๆผัวเบ้ย เราเว้าเอาเด้ผัวอ้าวเท่าใดแล้วเท่าใดแล้วนี่ แปด อ้าว ตบเข้าไปอีกพ่อ อ่ะบอดี้ตบปากนี่ไหม มันมีไหมนี่ปุ๊บ อ่าเอาไหมเอาเริ่มไหม หนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ้าวเอามือวางลงบัด ปากนี่สำคัญ ช่วงนี้เป็นช่วงเข้าพรรษาบ่ วิธีเก็บจิตฟังให้ดีนะ มีคนอันคือเมื่อกี้นะที่บอกว่านั่งอยู่นี่ปูด ปูดเจ้าของกันเซย อ่ะเบิ่ง <laughs> บ่ปากบัดบัดปูดหมู่บัดนี่ไผตด ไผตดบอกแม่แม่ตดคือบ่บอกหมู่ เอ้ยคือเฮาสิซี้ไปหาผู้อื่นผิดตลอดแม่นบ่ บัดนี้พระพุทธองค์บอกว่าจังซี่ ถ้าอยากสุขภาพจิตดี อย่าไปบอกว่าเจ้าบ่ดี เจ้าเป็นตาสั่ง เจ้าขี้ถี่ ปากบ่ม่วน บ่มีน้ำใจ ว่าเจ้าของงามติเจ้านี่ <laughs> เฮาสิเว้าจังซี่ให้หมู่ตลอดแม่นบ่แม่น อืมเอ้ยอย่าไปออนซ่อนเถาะ บ่ต้องไปออนซ่อนดอกลูกเราน่ะส่งให้เดือนนึงบักหลายนึงบ่ต้องไปออนซ่อนแล้วดอก อืมส่งมาให้แต่เงินซื่อๆดอกปีใหม่ก็บ่มาหา บ่คือลูกเฮาบ่ได้ส่งให้ฮอดเดือนละหมื่นดอก แต่ว่าปีใหม่ก็มาสงกรานต์ก็มา เปรียบเทียบบ่ เปรียบเทียบบ่ ถามว่าเฮาไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เรามีความสุขไหม ไม่ เฮาหาแต่แนวบ่ดีของเพิ่นพระพุทธองค์ถึงบอกว่า อย่าจะไปหาเบิ่งความบ่ดีของผู้อื่นบัดเจ้าของหั่นนาตดเหม็นก็ว่าหอม เสยตุยลูกเจ้าของเป็นยังไงลูกเจ้าของอ่ะ ดีหมดไปตีผู้อื่นกับว่าลูกค่อยดีใช่ไหมใช่ไม่ใช่ แต่พอลูกคนอื่นมาแปะค่อยๆนึง ผิดกันแล้วแม่นบ่ และสังคมผู้สูงวัยเฮาสิมีความสุขได้จังใดบัดนี้ แม่นบ่คะ เนาะอาจารย์วาดเว้าถูกบ่ เพราะฉะนั้นคนเฮามันเหรียญมันมีหลายด้านมีผู้ใดขาวขาวบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์มีไหมไม่ทำผิดไม่อะไรเลยมีไม่มีเคยเห็นหรือยัง มีใครที่แบบ แย่มากๆไม่มีความดีเลย ไม่มีเพราะฉะนั้นคนหนึ่งคนล้วนมีขาวและมีดำ เฮาต้องเลือกเบิ่งที่ดีของเขาแม่นบ่อ่ะยกตัวอย่างขอโทษนะคะท่านหัวหน้าภาควิชา อืมผู้ผู้สูงอายุ เวลาเฮามองไผเฮาอย่าสิไปมองอันแนวบ่ดีของเพิ่นเฮาต้องมองว่าในโตเพิ่นนี่มีหยังดีที่เฮาสิเอาไปใส่ได้ อ่ะอาจารย์หันหลังให้หมู่เบิ่งเนี่ย อ่ะยืนไว้ ผมเรางามบ่ คิดว่าเราไปดัดบ่ นั่นทุกคนบอกว่าดัดเพราะว่ามันเป็นร่อนงามโทษเด้ออาจารย์แม่นบ่ อาจารย์วาสนาตั้งแต่มาทำงานเลี้ยวเบิ่งผมเราตลอด มือนึงก็เลยอดบ่ได้ก็เลยไปถามว่าอาจารย์บัวอาจารย์บัวไปดัดผมที่ไหนไหมทำไมผมสวยจังเลย แล้วบอกว่าพ่อกับแม่ดัดให้เราตั้งแต่เกิดพุ่น สวยไหม บาดนี้อาจารย์วาสนาก็อยากไปเฮ็ดกับเราเลยไปน้ำเล่าซะแล้วบาดนี้ ลืมถามเขา ว่าดัดผมเขาถามว่าอาจารย์จะทำทรงไหนแต่ก่อนผมยาวเด้ซี่ใส่เล่าเลยไปน้ำกันเอาทรงนี้มาซะ บาทห้าตอนจ่ายเงินนาจ่อยเลย สองพันห้าร้อยบาท ยอมกับบ่ได้ยอมดัดให้คือเล่าซื่อๆเพราะนั่นเห็นบ่คะพ่อกับแม่เราเฮ็ดมากงาม ธรรมชาติสวย อยากจะสะบัดบ๊อบให้ดูจังเลย สองพันห้ายังบ่งามสำเล่า ปรบมือให้อาจารย์บัวเนี่ยค่ะ นี่คือการเฮามองความดีของคนอื่นเฮาต้องเห็นบาดนี้ โอ้เยี่ยมมากหัวเราะใส่กันยังอย่าเฝ้านั่งอย่าเฝ้านั่งย่างไปให้ครบคน อย่าเฝ้านั่งย่างไปเลยค่ะย่างไปหากันอย่ายืนอยู่ซื่อๆอ่ะ เออจังซี่ละจังซี่ละ สุขภาพจิตสิบ่ให้มันดีกะหู้ไปตัวยิ้มสิกันจับกันปานนี้ มือแลงไปกินข้าวเฮือนข่อยเด้อเอื้อย เออแต่ว่าอยู่เฮือนข่อยน่ะ ข้าวบ่หลาย ถือกระติบข้าวไปนำเด้ออ้ายเด้อ เออ ข่อยน่ะมักกินต้มไก่เด้ออ้าย คือพายุอันนั้นพายุวิภา <laughs> เออเนี่ยค่ะ อ้าว ไผบ่ได้เว้ากับไผเลยพ่อคนรูปหล่อนี่บ่เว้ากับไผเลยพ่อสัมภาษณ์พ่อกัน
เด้พ่อว่าอะไรเด้
เว้าเว้าได้จักคน
ว่าอ๋อว่าเด็กคนหนึ่งไปกินส้วนไปกินต้มไก่อยู่บ้านเอาซ่าใส่น้ำ
พ่อพ่อมานี่พ่อมายืนนี่ทำโทษ
อ๋อ
ในฐาน
ไอ้มันเกิดเกิดก่อนล้ำ
เอา เฮ็ดหยังได้บ่เนี่ย
ล้ำ นะ
เฮ็ดหยังได้บ่เนี่ย เอาจังซี่เท้าสะเอว เท้าสะเอวพร้อมพ่อจังซี่เด้อ สิให้เฮ็ดแบบนี้ ย่อลงจักหน่อย มะละกอมะละกอมะละกอ อ่ะถอยหลังบัดนี้ กล้วย กล้วยกล้วยอ้าวซ้ายส้มส้มส้ม อีหยังก็เอาหยังก็กล้วยกล้วยอ่ะส้มส้มส้ม มะละกอต่อกล้วยส้ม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 แอวว่าไปเลย <laughs> พอเห็นพ่อพ่อยิ้มน่ารักมาก <laughs> นี่คือการทำโทษของอาจารย์วาสนา ขอบคุณในไลน์กับพ่อ อ่ะที่นี่เขาได้ยิ้มให้กันเขามีความสุขบ่ เพราะนั่นความสุขต้องเอาไปกระจายในเฮือนเขาก่อนในครอบครัวเขาก่อนเด้อ เพราะนั่นมีปากเดียวตื่นขึ้นมาอย่าสิเฝ้า ใจหายอย่าสิเฝ้าหายเฝ้าด่า พ่อหูซึกว่าสิโมโหเฮ็ดจังใด ปิดปาก เก็บจิตจัดของไว้ในใจมันสิโมโหก็ตามใหญ่มันออก เอาเนาะลองมันก็ดู เจ้าเฮ็ดหยังว่าซั่น ข่อยออกกำลังกายอาจารย์วาสนาว่าให้ตบปากจากของออกกำลังกาย มันสิผิดสิเถียงกันบ่บาดนี่ ในบ้านก็สิมีแต่ความสุขกำลังโมโหเว้าตอนโมโหเป็นตาสั่งบ่ อ่า นี่แหละค่ะเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ย บ่ บ่รักษาบุญเจ้าของใจหายคือจะให้ก็ให้คิดอยากว่าไผก็ว่าแม่นแท้ถ้าเฮาเป็นหัวหน้าครอบครัวหรือเฮาเป็นผู้บังคับบัญชาเนี่ยเฮาอย่าสิคิดว่าเฮามีอำนาจไปเว้าให้ไผก็ได้ ยิ่งยิ่งเฮาเป็นเป็นหลักในบ้านเนี่ยเฮายิ่งต้องนิ่ง ลูกเต้าผิดกันเป็นจังไดคะอย่าไปเข้าข้างไผฟังซะก่อนนี่คือบ่ยกกัน ยกบ่เห็น อันนี้เกาข้อดอกจังซี่ เครียดเด้เครียดเด้เครียดเด้ อย่างนี้เครียดเด้ โอ้ยบ่เครียดดอกเนาะเครียดบ่มีประโยชน์เนาะ เครียดซื่อๆเนาะเครียดบ่นี่ คือบ่ยกมือซะ อยู่เฮือนบ่มีหยังให้กินบ่มีข้าวเหนียวติ
แล้วว่าเราบ่มีบ้าน
บ่มีบ้านบ่ไปไปอยู่บ้านกับอาจารย์ไป
ไปบ่
กวาดบ้านเป็นบ่ ทำความสะอาดเป็นบ่ ขัดห้องน้ำเป็นบ่ มองอาจารย์อยู่อยู่ผู้เดียวสิบสองไร่ไปบ่ อยู่มองไปแต่เมื่อคืนนี้ นี่จะเป็นของจริง อ่ะ บัดห้านี่เอิ้นห้านี่เอิ้นมาให้ไผ ไผเว้า เอิ้นมาหาไผ หาเจ้าของหลายคนเป็นแบบนี้บ่ บางคนก็ โคตรพ่อโคตร แม่นบ่ อาจารย์ว่าจังใดเมื่อกี้นี่
ผมบ่รู้จัก
<laughs> แม่นน้ำเขาเสยเมื่อกี้อาจารย์วาสนาว่าจั่งใด
เออ
อืม